ตัวที่ทำงานหลักๆอยู่ ตัวนี้เป็น power supply นะครับ ซึ่งเป็นตัว ปรับกระแสไฟนั่นเองครับ กระแสสลับกระแสตรงนะครับ ปรับให้มัน เข้ามาใช้ในเครื่องคอมธรรมดาได้นะครับ ตัวนี้พูดง่ายๆว่าปรับกระแสไฟนะครับ เลี้ยงไฟนั่นเอง ทีนี้ตัวนี้จะเป็นเมนบอร์ดครับ ตัวที่สองคือเมนบอร์ดก็คือเป็น เป็นแผง เป็นเป็นเหมือนกับแผง เป็นเหมือนกับพื้นที่ให้มาใส่สิ่งต่างๆเข้ามาได้ครับเขาก็จะทำวงจรไว้ให้ของเรามีพวก BIOS มีพวกนู่นนี่นั่นนะครับ ทีนี้ก็มีแรมครับ ตัวแรม แรม นี่ครับ แรมตัวนี้ก็ เอาไว้ประมวลผลนั่นเองนะครับ ตัวไว้ประมวลผลแล้วก็ มี ซี พี ยู นะครับ ซี พี ยู ซึ่งก็เป็นของ Intel อันนี้มันจะซ่อนอยู่ข้างในอยู่ใต้พัดลมนี้นะอันนี้แกะออกมาให้ดูไม่ได้ หลักๆก็คือมี power supply มี mainboard ซึ่งเป็นบอร์ดใหญ่ มีแรม